สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมมื้อนี้ก็ พบพ้อกับผมเก่านะครับบ่าวเอ็มนะครับผมมื้อนี้ นี่ครับ ผมสร้างเห็ดต้มกบนะครับผม ต้มกบนานะครับเนี่ย กบมัตตบานครับนี่ สดๆเลยครับผม มาครับ แซ่บๆกันครับพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ เฮากะ ใส่ ข่าตะไคร้ ลงไปนะครับแล้วกันนี่ครับผม รสดีเกลือแล้วก็ มะขามเปียกนะครับใส่ลงไปเลย นี่ครับผม น้ำฮ้อนๆแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาก็จะใส่ ใส่กบเลยครับผม นี่ครับ กบเฮานะครับ ใส่ลงไปเลย น้ำมันฮ้อนอยู่แล้วไม่มีข้าวครับผม นี่ใส่ลงไป บ่ต้องคนนะครับ ปิดฝาไปเลยครับผม เดี๋ยวเราสิมาชิมรสอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ ส่วนนี้นะครับ จะเป็น พริกแห้งครับกระเทียมนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจียวใส่ต้มกบหอมๆครับผม แล้วก็จะใส่ นี่ครับ ใบกะเพรานะครับผมตอนปรุงเสร็จแล้วครับ อ้าวรอติดตามนะครับผม หลังจากที่เราต้มไว้นะครับผมนี่ สุดยอดเลยครับ ก็ใส่เกลือผงชูรส รสดีมะขามเปียกธรรมดาแล้วครับผมบานๆครับผม เดี๋ยวซีเบิ้งซีเบิ้ง อ่า สุดยอด ใส่แล้วครับ ข้าวก็ใส่ ใบกะเพรา ต้นหอมนะครับใส่ลงไปเลย นี่ สูตรใครสูตรมันนะครับ นี่ จวดจ้าด นี่ครับหอมครับผมแซ่บ กินข้าวครับพี่น้อง หลักการที่นี่ครับ ที่เด็ด พริกแห้งกับกระเทียมนะครับตำแล้วก็เอามาเจียวนะครับผม ข้าวไข่ใส่แล้วครับผมนี่ สุดยอด สูตรนี่ สุดยอด ครับ แค่นี้ก็ เป็นอาเซตแล้วครับผม นี่ครับ ต้มกบเรา ต้มกบบานๆนะครับผมกบหน้าเฮานะครับ นี่ สดหอนครับผมกับบรรยากาศหนาวๆครับนี่ครับ จวด แต่อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจนะครับนี่ครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผมพ่อพี่น้องนี่ครับผม ดูใกล้ๆเลยโอ้โห สุดยอดครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ